Pro Shop สัปดาห์นี้ผมตามคำสัญญาครับ เราเคยรีวิวลูก Srixon ไปแล้วใน Trust Golf ไปรอบรอบหนึ่งนะครับ ลูก Z Star XV นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปของเขา ซึ่งตอนนั้นเรารีวิวแล้ว แล้วผมให้ความเห็นว่าถ้าดูจากตัวเลข Simulator แล้วเนี่ย เป็น performance ที่ผมว่าท็อปมาก ๆ ของแบรนด์ลูกกอล์ฟชั้นนำในเมืองไทยเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาลองตีในสนามดูว่าเขาว่า longer ของเขาเนี่ยมันไกลขึ้นกว่าเดิมจริงไหม ถ้าเกิดในในสนามจริง soft จริงไหม spin เยอะจริงไหมลูกสั้น หรือว่าลูกเดินทาง less spin จริงไหม ดูฮะวันนี้ฮะ ออกขวาก็คือก็ข้ามทรายไปทวนลมครับ ลองดูว่ามาสั้นเดินสักขนาดไหนเชียว บอกว่ามาตรงนี้จากเมื่อกี้นะ ก็ถือว่าถ้าเป็นทวนลมก็ไกลอยู่ครับ ไกลเลยล่ะ แต่จะไปไงก่อน ถ้าข้างหน้าเป็นอย่างนี้ อีกหนึ่งหลุมครับ นี่คือหลุมภาษีสั้นนะครับ หลุมที่เจ็ดนะครับ ของ Riverdale Golf Club แห่งนี้ หลุมนี้น่าจะได้ตี wedge เต็มๆในช็อตที่สอง นั่นแหละ เราสามารถเช็คได้ครับ ลูกนี้ spin ขนาดไหนฮะ ลองดูช็อตต่อไปครับบอกเขาจะได้ตี wedge เต็มๆ ขึ้น pitching ซะละ ทวนลมครับ ลูกนี้พอทวนลมแล้วก็ ถ้าบอกตรงๆก็คืออาจจะสั้นกว่าปกตินิดหน่อยครับ พอตีออกมาด้วยไม้สามนะโอเคครับฮอนทางขวา ลูกตกหยุดหมดเลย โอเค เรื่อง spin ผมไม่เถียงเลยครับ ลูกนี้ spin ดีจริงๆ เรื่องสั้นก็ดีด้วย ถ้าบอกความรู้สึกรวมๆครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกที่ drive มาจากแท่นทีนะถ้าเป็นไม้หนึ่งผมว่า work มากไกลเลยล่ะ spin น้อยจริงๆ แต่ช็อตที่เมื่อกี้นะครับตีไม้สามแล้วก็ทวนลมออกมาเนี่ย ผมมองว่าลูกมันเหินขึ้นแล้วก็สั้นลงไปนิดนึง อาจจะเป็นเพราะเรื่องของหน้าไม้หรือว่ามุมเข้ากระทบที่ที่ไม่ได้ shallow เท่าของไม้หนึ่งด้วยนะครับแต่อัตรา spin ลูกนี้ผมไม่เถียงเลยดีมาก แต่ที่สำคัญที่ผมมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ ที่รู้สึกแตกต่างกับลูกอื่นก็คือลูกเนี้ยพอมันเปียกแล้วนะ พอเช็ดแห้งแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันมีความ เรียกได้ว่าว่าไงดีเหนียวเหนียวนิดนึง แต่ไม่ใช่เหนียวแบบ sticky นะ คือเหนียวแบบเหนียวกว่าปกติมันไม่ลื่นเท่าลูกกอล์ฟลูกอื่น เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเล่นลูก spin ข้างกรีนได้ดีนะครับ เพราะลูกกอล์ฟค่อนข้าง clean มากจริงๆ แม้ว่าผลงานของผม จะไม่เป็นที่น่าพอใจก็เถอะ แต่ว่าลูกกอล์ฟนี้ performance ดีครับ Srixon Z Star XV ครับ